หม่องนั้นจะเป็นชานพักให้ปลาได้ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ ก็จะได้ต้นผักขานะครับผมมานำ เอามา หนอนผีเสื้อจั่งซี้ก็
สวัสดีครับ
ผม มื้อนี้ทางช่องเกษตรมือใหม่นะครับ จะพาพี่พาน้องไปปลูกบักนาวครับ มื้อนี้ไปปลูกเสริมนะครับผม ต้นที่ตายนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันแห้งมันแล้งหลายเนาะ ฝนก็บ่ตกมา ผมก็บ่ค่อยได้อยู่ดูแลนะครับ ก็มีต้นบักนาวบางส่วนนี่แห้งตายนะครับผม มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งสวนนะครับผม มากับลูกสาว ก็จะได้ต้นผักขานะครับผม มานำ เอามาปลูกประมาณ 20 กว่าต้นนี่แหละครับ ส่วนต้นบักนาวที่ยังบ่ทันตายนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแหน่แล้ว แล้วก็มีพวกหนอนผีเสื้อนะครับผม ตอนนี้เริ่มลงจับกินใบ คือด้วยเหตุว่าต้นบักนาวที่เฮาปลูกไว้นะครับผม มันอยู่ใกล้ขอบหนองสานะครับ ผมก็เลยบ่อยากค่อยใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ เห็นก็สิจับออกหยิบออกจั่งซี้ล่ะครับผม แต่ว่ามันก็ลงกินหลายแฮงนะครับผม บางต้นนี่แทบจะบ่มีใบเหลือนะครับ เวลาเฮามาให้อาหารปลามาสวนจั่งซี้นะครับผม เฮาเห็นเฮาก็หยิบออกแหน่ มันก็ค่อยบางไปนำนะครับผม ซุมโตใหญ่ๆ ซุมโตน้อยๆ หาลางเทื่อก็บ่เห็นคือกัน แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับผม พวกหนอนผีเสื้อจั่งซี้ก็เริ่มค่อยๆบาง แต่ว่าก็ยังมีแหน่อยู่นะครับผม ก็ต้องค่อยๆหยิบออกอยู่เรื่อยนะครับ บักนาวที่เอามาปลูกนี่ก็สิเป็นบักนาวพันธุ์แป้นนะครับ ผมก็สิใช้เสียมขุด พอดีบ่ได้เอาปุ๋ยมานำนะครับผม ก็เลยบ่ปุ๋ยรองพื้น เลยจะปลูกไปซะก่อนนะครับผม การเกษตรนี่เป็นการที่ต้องลงทุนนะครับผม ลงทุนหลายๆอย่าง ทั้งเวลา ทั้งเงินนำครับ คือตอนนี้เลี้ยงปลานะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนแล้วนะครับ รายได้ก็ทันได้มีอยู่จากปลา ช่วงนี้ก็มีแต่รายจ่าย แล้วเราก็ต้องสำรองนะครับผม ซัพพอร์ตเรื่องอาหารปลา มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ก็ตกอยู่มื้อละกระสอบนะครับผม กระสอบหนึ่งก็ 480 บาท รายได้ตอนนี้ก็เลยมีตั้งแต่รายได้ในงานประจำนะครับผม ในด้านของปลานี่ทันได้มีเข้ามา ในบ่อปลานี่ผมก็บ่ได้เลี้ยงแค่ปลาอย่างเดียวนะครับผม ก็จะมีพวกหอยขม ตอนนี้หอยขมเราก็สามารถเอาไปประกอบเป็นอาหารได้แล้วนะครับผม ก็จะมีเพื่อนบ้านมาขอแหน่ มาปันแหน่ ส่วนเราก็แบ่งปันกันไปอยู่ไปกินซะก่อนนะครับ ส่วนขอบๆบ่อนี่ผมก็จะปลูกพวกผักบุ้งนะครับผม ก็พอได้เก็บกินแล้วก็เกี่ยวนะผม เก็บเกี่ยวไปให้ปลา พวกปลากินพืช พวกปลานิลจั่งซี้นะครับ มื้อนี้ก็ได้ตัวซอยพิเศษมาครับผม ลูกสาวก็ออกมาซอยพ่อนะครับผม ก็ค่อยๆ ฝึกไปหัดไปนะครับ ไคกว่าให้อยู่แต่บ้านเล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์
หาต้นไม้
เพิ่นก็ไคอยู่ดอกครับผม เพิ่นมักในด้านการเกษตร ว่าแต่พาออกมา ชวนออกมานี่ก็ลิบโลดนะครับ มีลูกสาวมาแล้วก็จะมีตัวกวนมานำนะครับผม ขาประจำเพิ่น ในส่วนของด้านเบี้ยบักนาว พันธุ์บักนาวที่เอามาปลูกนี่ ผมก็สิเอา
ไปจนสุด
บักนาวที่เพาะมาจากเมล็ดนะครับผม บ่ได้เอามาจากการตอนกิ่ง มันก็อาจจะให้ผลผลิตช้าแหน่จักหน่อยนะครับผม อาจจะเป็นปี 2 ปี อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเฮาก็อาศัยว่ามันอายุยืนนะครับผม ต้นมันใหญ่ ต้นมันสูง อายุยืน ได้กินหลายปี แต่ละบ่อขอบๆ บ่อนี่ผมก็จะปลูกบักนาวไว้นะครับ รวมๆ กันแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 ต้นนะครับผม นอกจากบักนาวแล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวนี่น่าจะประมาณ 40 แล้วก็จะมีต้นมะเขียบ แล้วก็ต้นมะละมุด คือผมก็หามาปลูกเรื่อยๆ แหละครับผม คือว่างจั่งซี้ก็สั่งพันธุ์มา สั่งกล้ามานะครับผม ก็ค่อยๆ ปลูก ทยอยปลูก เทื่อละ 20 ต้น 40 ต้นจั่งซี้ล่ะครับ ก็บ่ได้เอาลงมาปลูกเทื่อเดียวแบบตึม เทื่อละ 100 200 ต้นนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าผมก็ยังบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ยังเฮ็ดงานประจำไปนำอยู่ ก็คือว่าล่ะครับผม รายได้ในส่วนภาคการเกษตรนี่ของเฮายังบ่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วงานประจำนี่เฮาก็ต้องเกาะไปซะก่อน เพราะว่ามันยังเป็นงานที่มั่นคงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นบักนาวที่เฮาเก็บพวกหนอนผีเสื้อออกนะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกใบขึ้นมาใหม่ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ น้ำเฮาก็ต้องใช้ เฮาก็เลี้ยงปลาอยู่ พอเฮาเก็บออกแล้ว ใส่น้ำใส่ปุ๋ยบ่พอคาวนะครับผม มันก็แตกตาออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่ ก็จะเห็นได้ว่าในขอบบ่อปลาของเฮานะครับผม ก็จะมีต้นข้าว หม่องนั้นจะเป็นชานพักให้ปลาได้ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับผม แล้วก็ต้นข้าวนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง มันก็จะซ่อยยึดเกาะหน้าดินบ่ให้พังทลายนะครับ แล้วก็เป็นหม่องอาศัยของหอยขมนำ บางครั้งนะครับผมก็จะมีพวกปลานิลจั่งซี้นะครับ มากัดมาแทะ ลากลอยเล่นอยู่กลางหนองอยู่ก็มีเด้อครับ สำหรับเกษตรมือใหม่มื้อนี้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ